ໂອ້ ຕຳຫຼາຍເທື່ອເດ້ເນາະ ເພື່ອຊິໄດ້ເນາະ. <laughs>
เราจะถ่ายถูกก่อนอ้อนพระยัด เยอะเยอะอะไรไป เยอะเยอะอันนี้ก็ เรื่องจิตจับก็ค่ะถ้าไม่ตายใจแต่ละกันไหน โยมันถ่ายมัน
เออ
อะไรจี มันถ่ายกันปีกันเพื่อทำเงินค่ะ ถ้าไหนก็ถือ ไอ้จานเขาพูดแบบ มาเรีย
อัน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 ผู้ผู้อุ้มลูกนี่ก็เจ้าเป็นผัวคนนี้บ่ ผัวเจ้าเดี๋ยวเลิกแล้ว ไปละ
เกาะเนื้อหนวดยาเกลือเกาะเนื้อหนวด
โอ้ผัวเจ้าเหรอนะโอ้ยไปห่างที่นี่ โอ้ยเอาวางไว้เลย
มันครบองค์ประกอบเลย
อะไรพี่ทำไมอมหน่อย เอ้ยแต่ว่าเป็นเราปะดาวกับพี่ว่า จะกระโดดเอ้ยกระโดดปะดาวยังไงจริง
โอ้ เข้าเข้าเข้าพันยังนี่ เข้าพันบ่ เข้าพัน
เรียกที่
เขาพันเนาะ เขาดูค่ำเป็นอะไรเขาดูค่ำ เออ คือกันบ่ คือกัน
ลองสื่อสารกันเบิ่งได้บ่ ได้ปะ
ได้อยู่เขาว่าเล่าลุ่มก็ได้เนาะว่าเล่าลุ่มก็รู้เรื่องเนาะ เราลุ่มเป็นเราลุ่ม ต้องออกข้างหน้า คือ โอ้มีไก่นะมีไก่นะ ไก่นี่บ้านเขาเอิ้นหยังก็
เออ
กรวย
บ้านบ้านเราเองด้วยเอิญด้วย
กรวยรวย
เอิญด้วย
นะ คักขนาดเลย
อ้อม
โอ้ ตำไปน้ำสูบไปน้ำตัวนี้เนาะ
น้ำสูบกัน อันตอบแล้วเพื่อพวกก็หายเงี้ยก็พูดตั้งแต่ เมื่อก็หาเดือดไปก็มือให้จอมาตีจานจอยามมาแมวก็เลย
คืน
อาเกาอีก็มาตักเริ่มลาวไม่มักโมอามัดพยังก่อนอ๋อ
อันเต็ดอยู่เนี่ย
เนี่ยไปหามายื้อ
ฮะ
ยังยังทันแล้ว
อ๋อยังทันแล้ว
แล้วก็ขาย
แล้วต้องขายขายแซมชาวเอาบัด
พืชต่อพืช ยาวเท่าไหร่ ผืนหนึ่งเนาะ
เออ
นี่ก็ชามเพิ่น
อ๋อสามผืน
แซนเพิ่นเพิ่นหนึ่งกับแสนสาวแสนห้าก็มี
แล้วจะลายมัน
เดือบเย็นแล้วก็ขายเดือบเย็นแล้วก็ขายตัวเรื่องแล้ว
โอ้สูบไปน้ำท้ายนี่ไปน้ำตำไปน้ำเนาะ
ก็เจ๊เนี่ยเปียอูนั่นยังปิอ่ะ
นะ
อาเบมมาเบมแม่เนี่ยไม่ทักปีมึงว่ามาแบมมาแบม
จะไกละยกเอาทอยติ
อารมณ์น่ะ
จะไกนะที่อันมุยกตังเจตังเจ เจละยกจะตายก็ใส่ติ ติไปนึงก็ยก
อันตายอยู่ละยกหัวคนใต้ติ่งคนเด้ออ่ะอู้หวยเงี้ยอู้นึงติ่ง
โอ้สูบกันสู้เฮือนเลยเนาะสูบบัง
โยนนายอวิกะวักหับไอ้ไม่เดย วิกะยีกวักกะ ไว้อะ แม่ฮะก็เพื่อก็กอบนูดองลีกวักไอ้ไม่แต่บอกเงี้ยวักนะมันออกไปนางเอก เอาให้เก่า ว่าเจ้าว่ามันเอานางเอกก็กูรีบเตะเก่านึกว่าเขาวักไอ้ใหม่แต่วักบอลนะมาเปีย
สูบสู้เฮือนเนาะ
ไอ้ตักกะยอก
ฮะ
ตัวนี้
ผู้ชายเขาบอกมักสูบเลย
ไม่ได้วัก เอา จักมาวัก
สูบแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายบ่สูบว่ะ
ยิ่ง
ผู้ชายคือบ่ค่อยสูบปานใด
ใช่ละโชค
ใช่ชมประกัน
บ่ โอ้
แม่ดิไงถูกเนอะ ก็นอนกูจะฟักนอนแฮมแฮมมาให้อ่ะก็เจ๊งอ่ะแล้วเจ๊อ้อก็ไอจะฟักก็ไงอย่าเมื่อไอจะวิ่งนั่นใกล้ไม่มีไกลดังว่าพอแล้วเจ๊ก็ไออันก็ไอจะวิ่งนั่นอ๋ออย่าเมื่อไงฟักก็ อะไรมีแนวยากไม่กอกเนี่ยเอ้ยเบื่อแต่ก็อาจจะตื่นพูดบ้าขนาดละเหรองอยกอกก็ต้องติ ไอ้น้อยเจือตักเราก็ตอนนี้
คักเลย
นั่นให้ก็ตำอยู่ให้
ตำอยู่ให้ก็ได้ตำอยู่หน้าก็ได้ไปไสก็ได้เนาะแบกไปนำได้
ได้
ก็ว่า
เบิดเนาะ
เออ
ไอ้บุ้ยคอยแตงอาตายคอยบุญจับว่าอาตายนี่มัดดอกก็ดุ
คักเลย
ว่าพรายอันนาสิตักมือนะ
มาเมื่อยลูกกา
แล้วไงไอ้ที่ยังปักขาตายพรายก็ทำไม
เจ็บเอวนี่
ไปเอาบรรยากาศตำหูกมาให้เบิ่ง เห็นหมากระโดดขึ้น แค่นี้ละ <laughs> นี่เผายังเผาเกรียงวะ นี่ก็เกรียง
เรียง
แงะก็ได้เนาะบางคนก็เอิ่นแงะเนาะ
เออคนแงะนะ
เผาเกรียง บ้านยังเกาะ
บ้านโลย
บ้านอร่วย
บ้านโลย
บ้านโลยโอ้เจ้า อืม คัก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 สูบยาโอ้ยขอส้มบ้านเนี่ย คักเลยกอกยาใหญ่นี่ เอาบ่ได้ตำหูกบ่ตำหูกอยู่ไส
ต้ม
บ่
ต้มคือกัน
ใส่ใส่หูกเพิ่นตำแบบใด ฮะ
หรอ สอบไหม
มีอยู่บ่
มีอยู่อยู่นี่
โอ้อยากเห็นเพิ่นตำนะเพิ่นตำแนวใดตำอยู่เทิงเฮือนหวะ ฮะ โอ้ขอเบิ่งหน่อยนะ โอ้ตำอยู่ทั้งนี้เลยวะ โอ้ตำให้เบิ่งเนี่ย บ่ โอ้ตำแบบนี้เนาะ เจ้า โอ้แนวตำหูก เอาไปติดโตไปได้เลยเนาะ <laughs> แนวตำหูก โอ้ใส่ตัวสอดสอดได้ใส่เขาข้างใน บ่ ลองเบิ้ง โอ้นี่ได้เนาะ โอ้ แนวตำหู โอ้ยถือไปตำอยู่หน้าก็ได้เลยเนาะถือไปตำไห้ก็ได้เนาะ
อืม
ถือไปไซก็ได้เลย
เอออยู่ไร่อยู่นาก็ได้
เจ้า
แต่ว่าไปป่าไปดงก็ได้
อืม
ตำให้มันยากเนาะ
ยากบ่
ยาก คือของข้อยนี่มันทำตัวธรรมดาหันบ่ยากปานใด ตัวนี้หันเฮาเก็บนี่
เฮ็ดลาย เจ้าตำเป็นลายอิหยังอะนะเขาเอิ้นลายหยัง
มันลายดอก
ลายดอก
เออ
โอ้งามเนาะ
ตัวลายสัตว์สิ่งก็มี
ลายสัตว์ลายสิงก็มีหวะ
มี
โอ้ เจ้า เอาลองเสือกใส่ลองใส่ได้ให้เบิ่งแหน่ โอ้ โอ้ลายอันนี้เนาะ
มันน่าดื้อก็ดื้อเหยียบเสีย
เจ้า อืม
อ๋อตัวเอง
อืม ตำแบบนี้เนาะ โอ้ โอ้ขอบใจหลายเด้อ